อิ่มใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอ้อมแขน อ้อมกอดเมตรกอง รักเจ้าจึงปลูก รักลูกไม่ยอมห่วงใย ไม่อยากจะ ไปไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้เจ้าเป็น เด็กดี ให้เจ้ามี พลัง ให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่ เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการ ไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นระมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน อันพระคุณแม่นับขนา เกินกว่า อยากหาไหน พาสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่นี้รวมแผ่นฟ้า มหา นาที พระคุณแม่นี้มาเสียยิ่งกว่า